ชุมทางดาวทอง
เข้าสู่การประกาศผลครับผม รอบที่ สอง กลุ่มที่ สอง ของเรานะครับ วันนี้โอ้โหแข่งกันดุเดือดสนุกสนานมาก
ค่ะ อืม
ก่อนอื่นเรามอบกันก่อนเลยกับกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองครับ และรับกันต่อกับค่าพาหนะจากดาราเดลี่ครับ อีกคนละ สองพัน บาทครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนรายการของเราค่ะ ขอขอบคุณบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง และตราแม่ครัวฉลากทองรวมถึงขอบคุณ Nature Gift Black Coffee ครับ
ขอบคุณบริษัท เอส เอส เค Publishing จำกัด บริษัทลิขสิทธิ์เพลงไทยจำกัด ค่ายไผ่ร้อยกอ พี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์และคุณอาสุดยอดบุญทูกค่ะ
ขอบคุณบริษัท Six Sense Magical จำกัด บริษัท วี ซี Screen แอล อี ดี จำกัด และบริษัท Soundwave Organizer จำกัดครับ
และสุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณบริษัทนพพรโปรโมชั่นแอนด์พิกเจอร์จำกัดรวมไปถึงพี่ใหญ่ของพวกเรา คุณอาพนมนพพรค่ะ
ขอบคุณมากครับผม สำหรับการประกวดรอบ สอง กลุ่มที่ สอง ผ่านการประกวดไปแล้ว สาม คน ฟิลซีซ่าโฟร์ยังเหลืออีก สาม คนสัปดาห์หน้า ลิ้นวิปครีม แดนมาดูกันว่าบทสรุปของกลุ่มนี้จะเป็นเช่นไร
มาถึงช่วงแจ็คพอตดาวทองครับช่วงนี้นะครับผู้ชนะจะมีโอกาสเลือกสิบแผ่นป้ายเรียงด้านหลังให้ได้ตามชอบใจนะครับเปิดมาให้ได้ทายให้ได้ว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าครบสิบแผ่นป้ายไม่เจอเลขซ้ำไม่เจอโจ๊กเกอร์รับไปเลยทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
ค่ะ ไปเลย
แผ่นป้ายมีอะไรบ้างครับ
เรามาดูแผ่นป้ายกันนะคะสำหรับแผ่นป้ายแรกนะคะ เก็บสะสมไปก่อนเลยทองคำมูลค่า สามพัน บาท จากบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ค่ะ ตามมาด้วยตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง Nature Gift Black Coffee ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง ตราแม่ครัว และตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทอง
หมดเวลาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ สนุกสนานหายเมื่อยแบบนี้เที่ยง สี่สิบห้า นะคะ กับรายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดีกดสาม
กดสามห้า
ในรายการ
ชุมทางดาวทอง
สวัสดีจ้า